เวลาที่เราอายุเยอะขึ้นนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราแก้ไม่ได้เลยก็คือ volume มันหายไป กระดูกบนใบหน้าเนี่ยมันกร่อนลง fat volume ไขมันเนี่ยหายหมด เพราะฉะนั้นหน้าเราก็จะดูเหนื่อยดูป่วยดูแก่ สิ่งที่คุณหมอความงามเขาใช้ก็คือเติม volume เข้าไป เขาใช้ฟิลเลอร์ ใช้ fat นะคะ ที่แบบว่าดูดออกมาเราก็ใส่เข้าไป แต่ว่าถ้าเป็นหมอชะลอวัยค่ะ เราสามารถชะลอมันได้ ชะลอไม่ให้กระดูกเนี่ยมันกร่อนหรือมันเสื่อมได้ ชะลอ volume ที่มัน loss ไปได้ ชะลอการทำลายคอลลาเจนได้ ด้วยการปรับไลฟ์สไตล์ ใช้สารอาหาร ใช้วิตามิน แล้วก็ปรับสมดุลฮอร์โมน ปรับสุขภาพลำไส้ค่ะ ถ้าใจร้อนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ก็สามารถทำควบคู่กันได้ เพราะว่าเมื่อคุณทำเติม volume เข้าไปเสร็จเนี่ย แล้วคุณดูแลจากข้างใน มันก็จะทำให้ volume ที่เติมเข้าไปฟิลเลอร์ที่เติมเข้าไปโบท็อกที่เติมเข้าไปเนี่ยนะคะ มันสลายช้าลง แถมการดูแลชะลอวัยคือดูในระดับเซลล์ ดูแลทั้งร่างกายสุขภาพก็ดีขึ้นด้วยค่ะ และนี่ก็คืออาวุธลับของหมอชะลอวัยค่ะ ที่ทำให้คุณเนี่ยงามแบบเป็นอมตะค่ะ ไม่เชื่อหมอเวชศาสตร์ชะลอวัย เราจะเชื่อใครคะ